เที่ยงคืนเท่าไหร่นะ เที่ยงคืนห้าสิบสภ.โคกขามสมุทรสาคร โรงพักเพื่อประชาชน ไม่มีใครอยู่เลย <laughs> งามไส้
ป๋าเด้ต้องไปรับใช้ป๋าแล้ว ผม
ชาวชาวบ้านเดือดร้อนมาแจ้งความ ไม่มีใครอยู่เลย <laughs> ผู้กำกับสมชาย รางวัลดีเด่นเยอะแยะเลย ดูเว้ย ไม่มีใครอยู่เลย ดูเว้ย ถูกไม่โรงพักเขาอยู่นี่ถูกทำร้ายร่างกายมาแจ้งความ ตำรวจไม่มีเลย <laughs> โรงพักดีเด่น ไม่ต้องไปอันนู้นไม่ใช่ นี่เขาอยู่ที่นี่ โรงพักดีเด่นระดับประเทศ เที่ยงคืนห้าสิบนาที นี่นี่ตำรวจเข้าเวรเลยอ่ะ ตำรวจ นี่ใครเข้าเวรหรือวะเฮ้ย
ไปรับใช้แล้ว
ชิบหาย
เป็นลูกน้องป๋าแล้ว
ตำรวจสภ.โคกขามสมุทรสาคร รางวัลโรงพักดีเด่นระดับประเทศ เที่ยงคืนห้าสิบนาที เออ เอ๊ะลองโทรดิ ออกมาแจ้งความไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย <laughs> เที่ยงคืนห้าสิบนาที นี่ครับ
ป๋าเป็นอะไรไหม
โดนทำร้ายร่างกายมานะครับเด็กร้านน้ำท่อมหน้านิคมติดสาครนะที่ขายน้ำท่อมหน้านิคมติดสาคร มาทำร้ายร่างกายขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าหมู่บ้านสาลินอะไรนะ
อะไรครับ
สาลินธาดาทำร้ายร่างกายกี่คน
มาประมาณห้าคน
มาประมาณห้าคนนะครับต่อยตีมีอาวุธไหม
แค่ครับเขาบอกว่าจะเอาลูกปืนหรือจะเอาอะไร
อ๋อให้เลือกเอาลูกปืนหรืออะไรก็เลยสอยเลย
ครับนี่ครับ
อ๋อ
เขาน่ะ
ร้านน้ำท่อมอะนะ
จำได้หมดเลย
จำได้หมดแล้วมันมีกล้องอยู่แล้ว
มีโอ้โห
อ่ะโอเค
หลายจุด
อันนี้พามาแจ้งความตอนแรกโทรมาแจ้งความบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย พวกนี้มันเด็กตำรวจ
ใช่
อ่า
เขาบอกว่าตำรวจนั่งอยู่เต็มเลยมึงไม่กลัวเลย
เหรอ
ผมก็ผมบอกว่ารถนี่ผมเพิ่งเอามาผมขี่ไม่เป็น
เหรอ มันบอกว่า
ตำรวจนั่งอยู่เต็มเลยไม่กลัวตำรวจเลยเขาว่า
เหรอที่ที่ร้านน้ำท่อมมันนะนะ
ใช่ครับ
ร้านน้ำท่อมมึงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว เนี่ยพามาแจ้งความแม่งไม่มีใครอยู่เลย เที่ยงคืนห้าสิบนาที ต่อพอโคกาม พันตำรวจเอกสมชายขอค้า <laughs> รางวัลโรงพักดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ งามไส้แล้วมึง